ฮัลโหลอันยองค่ะทุกคนวันนี้เราเอามาโผล่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชล จะไปล่องเรือไปเขาช่องลมกันค่ะ ไปก่อนอื่นนะเราต้องผ่านไอ้บันไดฮฤโหดนี่ก่อนทุกคน น้ำลงมาเยอะแล้วคือบันไดโหดมาก
ว่ามีกรรม
โอ้ my gosh
เราจะไปกินข้าวเที่ยงกันเลยไหมหรือยังไง
น่าจะกินกาแฟก่อนตอนเนี้ย
ขาลงไม่เท่าไหร่ ขาขึ้นนี่สิ เราจะเอาไงกับชีวิตดีขาขึ้นอะ บันไดโหดมาก
A few moments later.
ไม่ถึงสักที สภาพ เยอะมากขั้นบันได
พูดถึงเรื่องค่าเรือกันก่อน ใครไปคนสองคนไปจอยกรุ๊ปกับชาวบ้านเขาค่าเรือก็จะอยู่ที่ 200 บาทต่อคน แต่ถ้าใครไปหลายๆคนแนะนำให้เหมาลำนะ ลำละ 1,500 บาทเท่านั้น จ่ายเงินแล้วก็ลงเรือท่องเที่ยวตามอัธยาศัยได้เลยจ้า ไปดูวิวสวยๆ ระหว่างทางไปต้นน้ำเขื่อนขุนด่านกันดีกว่า
Now you ask me why I'm mad about it. You're the one who left and I allowed it. You're the one who left and I allowed it. You can write a note, you can even post it. I don't wanna know who you're chilling with lately. Why you got the nerve? I don't even care about the lies. You can write a note, you can even post it. I don't wanna know who you're chilling with lately. Why you got the nerve? I don't even care about the lies. You can write a note, you can even post it. I don't wanna know who you're chilling with lately. Why you got the nerve? I don't even care about the lies. You can write a note, you can Even posted it. I don't wanna know who you're chilling with lately. Why you got that hurt? I don't even care about the lies. You can write a note, you can even post it. I don't wanna know.
A few moments later.
แล้วเราก็มาถึงต้นน้ำเขื่อนขุนด่านแล้วจ้า ลงจากเรือปุ๊บก็คือได้คอนเทนต์เลยค่ะ จุ่มลงไปในโคลนครึ่งแข้งจ้า สภาพเลอะเทอะมาก ลื่นมากใครไปก็ระวังด้วยล่ะ
ทาดา ร้อนมาก ทแวบมาโผล่ที่ ต้นน้ำเขื่อน ขุนด่านอากาชน เขียวอยู่นะ นี่ขนาดแบบเพิ่งเข้า <laughs> เดี๋ยวดูพื้นด้วย ขนาดเพิ่งเข้าฤดูฝนใหม่ๆ ก็เขียวได้อยู่นะ ช่องเย็นมันน่าได้คอนเทนต์จริงๆ เดินไปทุ่งหญ้าเขียวกันทุกคน แต่ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะ เดินไปก่อน ทางก็โอเคแล้วแหละมั้ง ลาบๆแล้วอะ ไปโกโก้
Much later.
หลังจากเดินมาได้สักพักถึงแล้วทุ่งหญ้าสีเขียวที่เขาเป็นไวรัลกัน เขียวฉ่ำสะใจลมแรงดีมากน้องออมบอกเลยว่าบรรยากาศตรงนี้ดีมาก แล้วก็เงียบสงบเพราะว่าไม่ค่อยมีใครมา
A few moments later.
นั่งเรือย้อนกลับมาอีกสักพักก็มาที่น้ำตกเขาช่องลมกันตรงที่เขาฮิตตรงที่เขาอินเทรนด์ตรงที่เป็น fever แต่บอกเลยน้องออมมาตอนเที่ยงแล้วแบบร้อนมากรูปที่ได้ก็คือแสงแข็งไม่ไหว ต้องรีบถ่ายแล้วก็รีบวิ่งกลับขึ้นเรือด่วนๆเลยอากาศร้อนมากจริงๆแก
5 minutes later.
ไปอย่างดี สภาพกลับอย่างเยิน ตอดบ่าเลยอะ ใครให้มาช่องลมตอนเที่ยง บันได ขึ้นไปแล้วดู เขาช่องลมไม่ธรรมดาจริงๆไปค่ะ สู้ๆ
The following Thursday.
เหนื่อยมาก
ถ้าบ่อยอาจจะแข็งแรงกว่านี้นะ
A few moments later.
Finally เราขึ้นมาแล้ว โอเคทุกคน จบแล้วกระทริป เขาช่องลม ที่คอนเทนต์ฉ่ำมากนะคะฉ่ำเต็มขาเลยจ้ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ มาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย